สุริยังเล็กมากๆเลยแหละ ไม่สบายเราก็จะต้อง ไปโรงพยาบาล ทุกๆเดือนจนไปแล้วก็ยังไม่ได้มีวิธีรักษาอะไรแน่ชัด ด้วยความที่โตมา กับที่โบสถ์ตั้งแต่อายุยังแบบ 7-8 ขวบที่นี่คือเรา ผูกพัน มากมากกว่าที่อื่นอะ
รู้สึกว่ามีคนที่รู้จัก มีเพื่อนๆมีพี่ๆมี หลายอย่างที่ผูกพัน
ห้องเราวีสนุกนะ มีเพื่อนเยอะแล้วก็ ฟังพระคัมภีร์ แจกขนม
ก็การที่ เชื่อพระเจ้าในครอบครัวก็ เมื่อมีความรักของพระเจ้าอยู่ในบ้าน มันทำให้คุยกันง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนกับบรรยากาศมันจะ ค่อนข้างอบอุ่นมากมากขึ้น แล้วก็การที่เรามีพระคัมภีร์ใช่ไหมมันเป็นหลักที่เรามั่นใจได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราสอนนะสอนลูกเราอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันถูกสำหรับชีวิตของเขา แล้วมันสามารถใช้ได้ยาวๆในชีวิตของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
พระเจ้าเป็นคุณหมอที่รักษาให้ชูริแข็งแรงและก็หายป่วย
ช่วงตอนที่สุริยังเล็กมากๆเลยแหละ ไม่เขาเรียกอะไรมีอาการอะเหมือนไม่สบายเราก็จะต้อง ไปโรงพยาบาล ทุกๆเดือนอะไรแบบเนี้ยจนไปแล้วก็ยังไม่ได้มีวิธีรักษาอะไรแน่ชัดตอนนั้นก็ทั้งป๊าป๊าหม่าม้าเฮียโจ้ทั้งอาจารย์ที่โบสถ์พี่น้องที่โบสถ์เพื่อนๆในเซลล์ทุกคนก็ช่วยกันอธิษฐานเผื่อสุริ ก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างเดียวแล้วเราก็ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้เพราะว่าพระเจ้าช่วยอะให้ เหมือนยกปัญหานี้ออกไปเลยอะคือสุริก็คือหายเป็นปกติแข็งแรงดีทุกอย่าง
เราก็ได้รับพระคุณที่ยิ่งใหญ่จากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เขาก็หาย
ขอบคุณทุกคนที่อธิษฐานเผื่อชูริ ให้หายป่วย ตื่นเต้นที่พระเจ้ารักษาแล้วก็หายป่วยเลย นี้ก็แข็งแรง
ก็รู้สึกว่าพระเจ้าแบบเป็นป๊าป๊าอะคือแบบเหมือนมีอะไรก็จะแบบสามารถงุ้งงิ้งหรือว่าบอกแบบความต้องการของเราได้เหมือนเราอ้อนขอ อะไรสักอย่างหนึ่งจากพ่อเราอะไรอย่างเงี้ย
คือเรารู้สึกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพระเจ้าอบอุ่นพระเจ้า มีความรักเราเหมือนพ่อที่รักเรา
ระวางใจในพระเจ้าได้เลยว่าพระเจ้าจะมีทางออกของพระองค์อะหน้าที่ของเราก็คือเหมือนเราก็ต้องอธิษฐานขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วเราก็จะรู้ว่า พระเจ้าจะช่วยให้เรา ผ่านพ้นปัญหาหรือว่าอะไรหนักๆที่เจอเข้ามาก็จะผ่านไปได้อะค่ะ ที่คิดว่าจะตอบแทนพระเจ้าได้ก็คือ ถ้าพระเจ้าจะใช้เราอ่ะก็จะมีการนั่นแหละให้เราได้ทำสิ่งนั้นเพื่อพระเจ้าแล้วเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำเพื่อตอบแทนพระคุณพระเจ้าได้อะให้แต่ละคนที่จะได้มีประสบการณ์โดยตรงจากพระเจ้าอ่ะเหมือนอย่างที่คือของพี่มันก็จะไม่เหมือนกับคนอื่นไง
เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทรงกระทำการอัศจรรย์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว